สิบสาม ประเด็นสำคัญนะครับ ตามการแถลงการของผู้อำนวยการกองสืบสวนอาชญากรรม เจ เอส เจ บูกิตอามัน โดยดาโตเอ็มคูมาร์ว่าด้วยสถานะปัจจุบันของคดีการเสียชีวิตของน้อง Zara qairina พร้อมกับการยืนยันผ่านแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ในประเทศมาเลเซียนะครับ หนึ่ง สาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้น ผลการชันสูตรนะครับ ยืนยันว่าน้องซาร่าได้เสียชีวิตจากบาดแผลที่สมอง อันเนื่องจากการขาดภาวะออกซิเจนและเลือดไปเลี้ยงสมองครับ สอง การละเมิดกระบวนการชันสูตรนะครับ เจ้าหน้าที่สอบสวนไม่ได้ยื่นคำร้องให้ชันสูตรศพ ทั้งๆที่มีเงื่อนไขที่ควรทำ และทางการจะดำเนินการตรวจสอบความผิดทางวินัยต่อเจ้าหน้าที่และหัวหน้าฝ่าย สาม ครับ มีการเซ็นยินยอมโดยมารดา ตามข้อมูลนะครับ มีเอกสารที่คุณแม่ของซาร่าเนี่ยลงนามในหนังสือรับรองการปฏิเสธการชันสูตรศพด้วยความสมัครใจ แต่ถึงแม้จะมีหนังสือนะครับ แต่การละเลยไม่ยื่นคำร้องก็ยังถือว่าผิดขั้นตอนอยู่ดีนะครับ สี่ ผลชันสูตรจากแพทย์นิติเวชสี่คนครับ ชุดแพทย์นิติเวชสี่คนดำเนินการชันสูตรและยืนยันครับ ผลตรงกับการชันสูตรขั้นต้นว่าเป็นการตกจากที่สูง ซึ่งข้อเท็จจริงอันนี้หลายๆฝ่ายหลายๆคนนะครับ ประชาชนก็ยังตั้งข้อสงสัยในข้อนี้อยู่นะครับ การตกตึกในที่นี้อาจจะมีประเด็นเรื่องอื่นๆตามด้วยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้รับคำตอบจากการสืบสวนนะครับ ห้า วันที่ สิบสอง สิงหา มีข้อสรุปร่วมว่าควรจัด inquest โดยจะยื่นต่อศาลชันสูตรในเร็วๆนี้ครับ หก วัตถุประสงค์ในการ inquest นะครับ เพื่อสอบสวนสาเหตุและบริบทเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องนะครับ เจตนาอุบัติเหตุหรือการกระทำโดยบุคคลอื่น เจ็ด ทำงานด้านอื่นๆพร้อมด้วย ชุดสืบสวนพิเศษจะตรวจสอบประเด็นอื่นๆครับ เพิ่มเติมโดยเฉพาะทางด้านอาชญากรรม แปด สอบสวนการเผยแพร่ข่าวปลอมนะครับ มีการเปิดคดีถึง สิบห้า คดีเกี่ยวกับข่าวเท็จที่กระจายในโซเชียลณปัจจุบันนะครับ เช่นเรื่องการใส่ซาร่าลงในเครื่องซักผ้านะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข่าวเท็จนะครับ เก้า ได้มีการจับกุมผู้ปล่อยข่าวปลอมนะครับ หญิงวัย สามสิบเก้า ปีถูกจับกุมนะครับ ในข้อหาฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ ก็คือการเผยแพร่ข่าวปลอมนั่นเองครับ สิบ บันทึกการให้การที่เกี่ยวข้องกับการบูลลี่นะครับ พบข้อมูลคำให้การที่ชี้ถึงการถูกรังแก การถูกบูลลี่ ก่อนเหตุการณ์ที่น้องจะเสียชีวิตครับ สิบเอ็ด มีการสอบปากคำทั้งหมด แปดสิบสอง ปากครับ มีการสอบปากคำจากนักเรียนและบุคลากรทั้งหมด แปดสิบสอง คน บางคนถูกเรียกกลับมาสอบเพิ่ม สิบสอง ไม่มีหลักฐานใดๆที่เกี่ยวข้องกับ วี วี ไอ พี ในการเสียชีวิตของน้องครับ ตำรวจยืนยันว่าไม่พบมีบุคคลระดับสูง วี วี ไอ พี เข้าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ครับ สิบสาม ครับ ครอบครัวรับทราบผลการชันสูตรแล้ว ทุกบาดแผลและรายงานถูกแจ้งให้กับครอบครัวและก็ทนายของน้องทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งผลสรุปจะเป็นยังไงต่อไป สาเหตุการเสียชีวิตของน้อง